รถตลาดนะครับ ตอนเช้าๆครับ เราก็มาเจอรถตลาดครับ รถนะครับ
สาม
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทห้าสิบห้า
มารับตังค์เขาก่อนผม
กับข้าวถุงนะครับ เยอะมากครับ รถตลาดครับ รถตลาด ไม่เอาปลาส้มได้ไหม
เอา ปลาส้มอร่อย
ใช่ ดูสีสันน่าอร่อยมาก
ขึ้นฮอดบ้าน ขึ้นฮอดบ้าน
แม่ ใส่อยู่ละเอียดตื้อจะใส่เนี่ย
อยาก หนูอยู่อุบลอุบล
อุบลโอ้
ครับ
ค่ะอ้าว
อุบลกันละเอียดติดต่อกัน
จักบาทนี่
อืม
ห้าสิบบาทจ้ะ
อ่ะ
นี่ถุงละห้าสิบบาทนะครับ
บ้านบ้านเฮาได้ค่ะจังกินแบบนี้
นะครับ อืม
กรอบด้วยนะอืม
ครับ อืม
อะไรไม่นะคะ
นี่ไงเมื่อกี้หนูได้ซื้อขนมแล้วหนูไปปรุงใหม่ก่อน มีลูกชายหยุดปลาจะไปผัดใช่ไหม
พอดีเลย ใช่
ขายดิบขายดีครับ รถตลาดยามเช้าเราครับ
แล้วก็ชอบไปผัดกินใส่น้ำมันน้ำมันเอาไว้นานได้ใส่ตู้เย็นได้
รถตลาดยามเช้าเราก็มาช็อปนะครับ
อ๋อใส่
มาช็อปครับ โอเคครับ กาแฟได้แล้วครับ กาแฟได้แล้วครับ เราก็จะไปที่ร้านกาแฟตอนเช้าครับ อยู่ข้างที่พักเราเลยนะครับ เราก็จะมาตรงนี้แหละ ก็
มันรีบไงมันจะหมดเวลาแล้วตัก
นี่ มาแล้วครับ กับข้าวเราครับ เพราะว่าเด็กๆเรารออยู่บนห้องนะครับ เดี๋ยวเราจัดการครับ ตอนนี้ไม่ใส่ข้าวอะไรเนี่ย โอวัลติน
อืม
นี่ครับ มีโอวัลตินยามเช้าครับ กับปลาท่องโกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทานข้าวในโรงแรมตอนเช้านะครับ กาแฟร้อน